เทศกาลแบบนี้ก็ต้องปาร์ตี้ไก่ทอดนี่นะครับไก่ทอดของเราจะใช้ปีกไก่บนหรือที่เรียกว่าน่องเล็กแน่แบบนี้ เต็มกระมังเลย เกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทยป่น พริกไทยป่นนี่จะเป็นพริกไทยดำนะครับแต่แล้วก็จะมี น้ำเปล่า อืม ขยำคลุกเคล้า ให้เข้ากันดี ปาร์ตี้แบบนี้ก็ หน้าคนทำก็อาจจะตึงๆนิดหน่อยถึงขั้นตึงมาก เสร็จแล้วนะครับขยำเข้าเนื้อแล้วหมักไว้หนึ่งคืน เสร็จแล้วจะมาผสมแป้งกันนะครับอันนี้จะเป็นแป้งสาลี แป้งข้าวโพด น้ำตาล นี่นะครับไก่ก็หมักแล้วหนึ่งคืน แป้งครับใส่ลงไปเลย หมดเลยโอเค เสร็จแล้วก็ ขยำไปนะครับ นี่ แป้งให้เข้า ไก่แบบนี้ อ่า นี่แบบนี้ โอ้โหไก่กระโดด ใส่น้ำลงไปด้วยนะครับ เอาน้ำพอน้ำพอโอเค นี่ ไฟตัวนี้ก็แรงแล้วนะครับ ทีมงานเพียบเลยนะครับนี่ครับดูทีมงานครับ ทีมงานมารอนะครับนี่ครับรอมาปาร์ตี้กันนี่ นี่นะครับก็ได้แบบนี้นี่ดูน้ำมันเนี่ยร้อนแล้ว ร้อนแล้วก็ใส่เลย ใส่ทีละชิ้นนะครับ ไก่ก็จะทอดให้แป้งกรอบไม่อมน้ำมันนะครับช่วงนี้ผิวของเขาเริ่มจะเหลืองเกรียมดีแล้วก็จะเร่งไฟนะครับใช้ไฟแรงแรงสุดๆเลย แรงมากร้อนเลย นี่นะครับ เริ่มจะสวยงามแล้วนะครับเนี่ยอีกแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้ว นี่จะเร่งน้ำมันออกจากแป้งออกจากหนังไก่ นี่นะครับใช้ได้แล้วนะครับ แบบนี้พอ ปาร์ตี้ไก่พริกไทยดำพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็เป็นไก่ทอดพริกไทยดำนี่เองนะครับพริกไทยดำนี่ดำปีเลยนะครับเมื่อกี้นี่ ปาร์ตี้ไก่พริกไทยดำขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับทีมงานเพียบเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ นี่นะครับก็วันนี้ก็ สังสรรค์นะครับ ทีมงานเยอะนะครับข้างหลังเขาก็มีการปิ้งอยู่นะครับบาร์บีคิวนะครับดูข้างหลังดูข้างหลังดิอ่า นี่ก็เจ๊อาร์มนะครับเจ๊อาร์มนะครับ เจ๊อาร์มกับเจ๊ยุนะครับแล้วก็น้องหมิว นี่นะครับเด็กๆก็กินไก่นะครับก็น้ำจิ้มก็ไม่เผ็ดนะครับก็เป็นซอสมะเขือเทศง่ายๆนะครับสำหรับเด็กๆนะ นี่นะครับ เป็นครับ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 โอ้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 เข้ามาทีละคนทีละคนอ่านี่นี่ ตบมือตบมือตบมือ นี่ครับเหมาะสำหรับการปาร์ตี้เลยนะครับ ถามเรื่องการ นี่นะครับก็ทีมงานชุดใหญ่นะครับปามี่นะครับแต่ก่อนเป็นเด็กนะครับตอนนี้เป็นหัวหน้าเด็กไปแล้วนะครับนี่ ไปครับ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  โอ้ว้าว
อะไร